สวัสดีค่ะ ถือกล้องเลยต้องมือเดียววันนี้คุณป้ามา โรงพยาบาลคำตากล้า เด้อพี่น้อง รู้สึกว่าเขาเขาป่าใหม่ป่ามะขามเปรี้ยวยักษ์ เดินบ้านนอกเราก็จะไม่ค่อยมีร่มก็จะเป็นแดดแดดก็เหมือนจะเป็นไข้เพื่อความสบายใจของคนในครอบครัวแล้วเราก็จะมาตรวจโควิดไปเลยเสียทีเดียว มาโรงพยาบาล รัฐบาล ต้องใช้เวลา อย่าง อย่างต่ำก็น่าจะเที่ยงอย่างช้าก็น่าจะเย็น ที่ต่างที่โรงพยาบาลของของของรัฐเพราะว่าวันนี้วันเสาร์ด้วยคุณป้าพิษมา เดี๋ยวเดินดู ขณะที่รอคัดกรองแล้วก็รอ คุณหมอเอาขั้นตอนของการที่เรามาตรวจไปส่งข้างในเพราะว่าคุณป้าพิษจะโดนคัดแยกออกมาข้างนอกกลุ่มเสี่ยง <laughs> มาจากบ่อน <laughs> ว่าไปมาจากสมุทรสาคร <laughs> ก็เลยต้อง เอ่อ กล้วยตานีหวีน้อยหวีใหญ่ หิ้วหวีไปแล้วก็หิ้วหีมา ประมาณนั้น เนาะเดี๋ยวเราไปดูบริเวณรอบข้างๆต้นไม้จะเยอะเผื่อคุณป้าพิษมีไอเดียจะเอาต้นไม้ตัวไหนไปเสริมที่สวนบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นดอกไม้ที่ศูนย์ราชการเพราะพื้นที่เขาเน้นความสวยงาม อย่างคนสวนเราจะมาปลูกสวยงามก็ไม่ได้ทั้งแพงทั้งกินไม่ได้ สามีคุณป้าพิษอยู่แผนกสายกิน ถ้าอะไรที่กินไม่ได้ไม่ต้องมาปลูกเขาว่า แต่เราเป็นผู้รักสวยรักงาม เราจะปลูกดอกไม้ให้เยอะๆในสวนที่ไม่มี ไม่ได้ทำทำนา เพราะที่ของเราเยอะ แต่สามีก็จะเออปลูกมะม่วงสิลำไยสิเงาะสิลองกองสิ เราไม่ใช่ เราอยู่บนโลกนี้ไม่นาน ต้องเชยชมกับธรรมชาติให้หมด งาม งามแต้งามหว่างามอีหลีจะเอา ข้ามมาฝั่งนี้จะเป็นใน สวนแสงตะวันก็ให้ คนป่วยนั่ง ชิวๆรอหมอหรือรอญาติให้คนที่เป็นญาติอ่ะ มานั่งรอกับ ออกซิเจน ที่จะเต็มปอด ก็จะมีสวนหย่อมให้เรานั่งเล่นนั่งพักนะคะ ดีร้ายก็ต้องมาลองเสี่ยงดวง ทนนั่งง่วงกับคนพามา เฟื่องฟ้าคุณป้าจะลงที่สวนประมาณสั่งไปแล้วค่ะหกสิบต้น แต่ว่าถ้าจะไม่ให้โอถ้าจะให้โอเคสวยงามอ่ะ ต้องใส่ท่อคุณป้ารอท่ออยู่ ในร้านมีสี่สิบอัน สี่สิบท่อแต่คุณป้าจะใช้หกสิบ ต้องรอ ก็ไม่รีบร้อนเพราะว่าฝนยังไม่มา น้ำในบ่อเราก็พอดีคุณป้าทลายสระเก่าลงหมดเลย น้ำเลยไหลหนีหมดแล้ว รอเก็บฝน ปี ของปีเนี้ย อันนี้น่าจะเป็นทุเรียนบ่นี่ ศึกษาว่าจะลงทุเรียน เขาว่ายังกับ ดูแลโอ้ยังกับไข่ในหิน คุณป้าเลยจะเปลี่ยนเป็นเงาะมาแทน คุณป้ามีทุกสีเลยค่ะที่สั่งมา อันนี้ก็จะเป็นสีส้ม ส้มแป๊ดแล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 ดเขาว่าสีส้มสีส้มแป๊ดแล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 ด เป็นไง ก็เป็นเถิดว่า เอาไงเอาว่าบอกแล้วว่ามาเสี่ยงดวง จูบเลยต้องปล่อยเขาจูบ จับเลยต้องปล่อยเขาจับ ไม่กล้าขยับ ทนนั่งอีกนาน คิดในใจกว่าจะได้ทำงาน ต้องทนอีกนาน เท่าไร กันหนอ อันนี้ต้นอย่างว่า มันมีชื่ออยู่ด้วยนี่แต่ว่าคุณป้ารู้สึกจะลืม ดอกอย่างวะ เอ่ออหย่างสักอย่างมาขึ้นคุณป้าเบิ่งอยู่ มันก็ออกดอกสีแดงแป๊ดแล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 ดเลยแหละเนาะเดี๋ยวจะซื้อมาปลูกไว้นี่ เพราะว่าเรามีแรดหลายตัวอยู่ในสวน ตัวใหญ่มันแรดไปแล้วเหลือแต่ตัวน้อยๆกำลังจะแรดตามหลัง <laughs> สวยเหมือนกันนะ ต้นไม้ใหญ่ออกดอกต้นไม้ประมาณปานกลาง สวนหย่อมของโรงพยาบาลคำตะกล้านี่ก็ น่ารักอยู่ดิ กระจุกกระจิกกระจอกกระแจก ส่วนเราเป็นคอไพ่ ก็เอาเสื่อมาปูแล้วก็นั่งเล่นไพ่ แต่คนสวนก็จะบอกว่าร่มรื่นคนพักผ่อนก็จะบอกว่าร่มรื่น เพราะเรามันผี ผีการพนัน ก็เลยจะน่าเอาเสื่อมาแจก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 ประมาณนั้น นี่อย่างวะนี่ ต้นอะไรวะนี่ ไม่ใช่ปราม อันนี้บ่ที่เขาว่า ภูพานเฮนะบ่ ต้นนำร่อง เออ เนี่ยน่าจะแมน น่าจะใช่ ภูพานเฮ ดูในคลิปพืชไม้เศรษฐกิจตัวใหม่ ของสกลนคร เออ อ๋อ แมนบ่วะ เฮ้ย ต้นนี้ยังวะ อืม เออ เอาไปเฮ็ดโฮมก็ดีนะ ต้นมัน กลางปีกออกใบใหญ่ โมแมนมั้ง นี่ต้นอะไรนะ ใบมันมีใบมีลูกด้วย ป้าพิศเดาเดานะครับ ป้าพิศยังไม่เคยเห็นเลยต้นภูพานเฮ ถ้าท่านใดที่รู้จักก็บอก ถ้าว่า รู้จักแล้วก็ขอโทษขออภัยด้วยเด้อคุณป้าพิศไม่ค่อยรู้จักพันไม้ ที่ซื้อมาติดๆก็จะประมาณว่าเห็นมันสวยๆ แล้วก็ซื้อมา โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ